สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนนนะคะ ที่ พี ไอ ค่ะ ออกรถไม่ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ วันนี้นะคะออกรถศูนย์บาทแนนจะนำมานำเสนอเป็นตัว Honda City นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ราคานะคะขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกรถนะคะที่นี่ออกรถศูนย์บาทจริง ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ทางเรานะคะมีเช็คเครดิตแล้วก็วงเงินให้ฟรีๆเลย ลูกค้าไม่ต้องเสียแม้แต่เงินจองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ สีดำสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะคอนโซลคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ piano black นะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ มีปุ่ม Push Start ตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้
ตัวจุดบุหรี่นะคะ นี่หนึ่งจุด ช่องสำรองไฟให้นะคะ แบบนี้
นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะะมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมเขาตัดขอบสีกันแบบดีมากนะคะ ภายในช่องเก็บของนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นเบาะสีดำแดงนะคะ คล้ายๆคู่ข้างหน้าเลยนะคะ แบบนี้นะ คันนี้สวยมากเลยแนะนำเลยนะคะของเครื่องยนต์นะคะของ
โอเคมาดูในส่วน
Honda City คันนี้นะคะ รถที่ร้านของเรานะคะ รับประกันเลยชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหากลูกค้าตรวจพบเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาเลยค่ะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาทางร้านการันตีให้นะคะ แบบนี้เลยระบุในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนนะรถที่ร้านเราค่อนข้างคัดเกรดนิดนึงนะคะอ่ะมาดูนะคะคานเดิมนะจ๊ะตัวน็อตตัวน็อตเดิมนะคะ รอยน็อตเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะจ๊ะดูได้เลยจ้ะ แบบนี้ นะเห็นไหม ฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่สติ๊กเกอร์ มอกอแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะอ่ะโอเค มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า City รุ่นนี้นะคะ ด้านหลังกว้างมากนะคะ ด้านหลังกว้างสุดๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะตัว Honda City คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก หรือจะดูรุ่นอื่นๆนะคะ ทักเข้ามาหาแอดมินน้องแนนได้เลยนะคะ ออกรถที่นี่นะคะศูนย์บาทจริง เดี๋ยวจะลงคลิปรีวิวนะคะ ลูกค้ารับรถอ่าศูนย์บาทจากที่นี่จริงๆนะคะ แล้วก็ได้โปรจริงด้วยนะคะ โปรของเรานะคะ ก็มีเป็นตัวขับฟรีนะคะ เก้าสิบ วัน หรือจะเป็นโปรทำทุนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทวันรับรถทันทีเลย หรือจะเป็นโปรช่วยผ่อน หนึ่ง ปีนะคะ หรือจะเป็นโปรส่วนลดให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องดาวเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็ร้านนะคะอยู่ที่เคหะร่มเกล้าหกสิบหก แต่ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ จังหวัดอะไรก็สามารถออกได้นะคะ เรามีบริการให้ถึงที่ถึงหน้าบ้านค่ะ วันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ